ก็วันนี้ก็
พรีเซนเตอร์
เปิดตัวพรีเซนเตอร์คู่
ค่ะ
ครับเป็นเป็นเป็นพรีเซนเตอร์คู่งานแรกครับกับ ดิไอค่อนกรุ๊ป สินค้าก็เป็น Icon Meal ครับ
หลังจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้คุมตัวผู้ต้องหาดิไอคอนกรุ๊ปทั้ง สิบเจ็ด รายมาฝากขังต่อศาลอาญารัชดาและศาลคัดค้านการประกันตัวทั้งหมดจากนั้นเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ได้ควบคุมตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและทัณฑสถานหญิงกลางล่าสุดนางกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ผู้อำนวยการกองทัณฑวิทยาในฐานะรองโฆษกกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์รับตัวผู้ต้องหาหญิงเจ็ดรายผู้ต้องหาชายสิบรายแยกคุมขังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและทัณฑสถานหญิงกลางช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีซึ่งผู้ต้องขังใหม่ทุกรายจะต้องทำประวัติตรวจสุขภาพร่างกายพิมพ์ลายนิ้วมือตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ซึ่งผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาจะยังไม่ตัดผมแต่ต้องมัดรวบให้เรียบร้อยส่วนความเครียดหรือกังวลเป็นปกติของผู้ต้องขังใหม่อยู่แล้วแต่ช่วงแรกจะมีเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าระวังจากกล้องวงจรปิดอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงรวมทั้งจะให้แพทย์และนักจิตวิทยาประจำเรือนจำช่วยให้คำปรึกษาพูดคุยเรื่องการปรับตัวภายในเรือนจำสำหรับผู้ต้องขังใหม่และคดีเดียวกันจะมีการแยกคุมขังไม่ให้อยู่เป็นกลุ่มใหญ่แต่อาจจะให้อยู่รวมกันได้บ้าง หนึ่งถึงสอง คนเพราะบางครั้งอาจจะต้องการคนปลอบใจและอยู่ในแดนกักโรคตามมาตรการป้องกันโควิด ห้า วันก่อนย้ายสู่แดนในเรือนจำโดยทนายความจะเยี่ยมผู้ต้องขังได้ทันทีผ่านระบบออนไลน์ส่วนการเยี่ยมญาติจะสามารถทำได้หลังจากผ่าน ห้า วันในช่วงกักโรคไปแล้วขณะที่เพจบิ๊กเกรียนเปิดเผยข้อมูลว่าอาการของมีนพิชญาหลังถูกจับกุมก็เครียดหนักมากเอาแต่ร้องไห้ฟูมฟายตลอดเวลาซึ่งนักสืบโซเชียลก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้เพราะต่างสะกิดเจ้าหน้าที่ตำรวจชี้เป้าไปที่แฟนหนุ่มของบอสมินที่ชื่อว่าเคลวินอีกด้วยโดยมีการขุดคลิปสัมภาษณ์เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาทั้งสองคนเปิดตัวเป็นพรีเซนเตอร์คู่กันให้กับผลิตภัณฑ์ของบริษัทดิไอคอนโดยชาวเน็ตต่างพากันตั้งคำถามว่าหนุ่มเคลวินเป็นเพียงพรีเซนเตอร์หรือเป็นหนึ่งในผู้บริหารด้วยเพราะว่าบอสมินพูดในช่วงสัมภาษณ์ว่าเคลวินมาจอยโปรเจกต์ด้วย
ก็วันนี้ก็
พรีเซนเตอร์
เปิดตัวพรีเซนเตอร์คู่
ค่ะ
ครับเป็นเป็นเป็นพรีเซนเตอร์คู่งานแรกครับกับ ดิไอค่อนกรุ๊ป สินค้าก็เป็น Icon Meal ครับเป็น Meal Replacement ครับ
เซอร์ไพรส์เพราะว่าแบบไม่คิดว่าเขาจะกล้าขึ้นมาบนเวทีแล้วก็แบบ join project แต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นงานแรกเลยค่ะวันนี้ก็มานำเสนอแบบคือเราก็ต้องใช้จริงอะเนาะกว่าที่เราจะมาพูดหรือ present ได้อะเราก็เข้าโปรเจกต์อย่างมินก็ลดไปเก้ากิโล แล้วก็ใช้สินค้าตัวเนี้ยจริงๆในการทดแทนมื้ออาหารแบบอาหารครบห้าหมู่อ่ะไม่งั้นคือคอนเซ็ปต์ก็คือการลดน้ำหนักมันไม่ใช่การอดอาหารเนาะมันคือการกินสารอาหารที่ถูกต้องและครบห้าหมู่มากกว่าแล้วกินให้อิ่มวันนี้เขาลงไปสิบสองโล ใช่ซิกแพคขึ้นเลยอ่ะเออ อะไรนะคะ ใช่จับมือเพราะว่าแบบเออเหมือนกับว่าคุณเควินเขาพอเขารู้ว่ามินจะเข้าโปรเจกต์เนี้ยเขาก็เป็นห่วงค่ะเหมือนเขากลัวว่ามินจะแบบโหมงานหนักแล้วต้องมาลดความอ้วนอีกเดี๋ยวจะแบบ เดี๋ยวจะไม่ไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนแบบเอองั้นเดี๋ยวเขาเขาเข้ามาดูแลในโปรเจกต์เลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เท่านั้นยังไม่พอเพราะว่ายังมีการขุดภาพเก่าซึ่งเป็นภาพถ่ายรวมผู้บริหารระดับตัวเป้งซึ่งจะเห็นได้ว่าทั้งหมดที่อยู่ในภาพนี้เข้าเรือนจำไปกันหมดแล้วซึ่งคนก็ตั้งคำถามว่าหากเคลวินไม่ได้เป็นผู้บริหารแล้วไปอยู่ในเฟรมนี้ได้อย่างไรซึ่งเรื่องนี้คงต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบเพื่อความชัดเจนต่อไปอย่างไรก็ตามเรื่องราวมหากาพย์ดิไอคอนยังไม่จบเพียงแค่นี้แน่เพราะผู้ต้องหาทั้งสิบแปดคนที่ตำรวจรวบมาได้เป็นเพียงแค่ผู้ต้องหาชุดแรกเท่านั้น
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ